ข่าวของเธอคนนี้นะครับแน่นอนว่านะควงคู่แต่งงานไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับนั่นก็คือสาวคิมเบอร์ลี่แล้วก็หนุ่มหมากปริญนะคุณผู้ชม แน่นอนว่าแฟนๆก็รอคอยว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะมีข่าวดีเรื่องทายาทนะครับและก่อนหน้านี้นะครับสาวคิมเบอร์ลี่นะครับเคยบอกว่าอยู่ในขั้นตอนของการฝากไข่โดยได้คุณสามีนะครับรับหน้าที่ในการฉีดแล้วก็ฝ่ายชายก็ตั้งใจว่าอยากมีลูกแค่หนึ่งคนเท่านั้นเพราะตนสามารถเล่นเป็นเพื่อนลูกกันได้คุณผู้ชม แล้วก็ล่าสุดนะครับยังมีภาพนะครับสาวคิมเบอร์ลี่เนี่ยเดินทางนะครับไปมูไหว้ขอพรที่ประเทศฮ่องกงแฟนๆก็ร่วมแบบว่าคอมเมนต์ให้สมหวัง แล้วก็หลายคนมองว่าหรือจะไปขอลูกกันหรือเปล่า มีโอกาสเจอสาวคิมเบอร์ลี่นะครับก็ต้องไปถามทุกประเด็นนะครับอ่ะไปให้สาวคิมนะครับตอบแบบชัดๆกันเลยครับ
ไม่อะค่ะ ไปขอแบบงาน ไปขอความราบรื่น ขอความสุขอะไรอย่างเงี้ย สุขภาพต่างๆ ให้ตัวเองและครอบครัวค่ะ ไม่เลยจริงๆ ไม่เลย <laughs> ไม่เลย ไม่เลยค่ะว่าฝากไข่ไปแล้ว ใช่ค่ะยึดแผนเดิมอยู่ ก็เข้าใจอะว่าแบบตอนคบกันก็ลุ้นให้แต่งงาน พอแต่งงานก็ลุ้นให้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆเรารู้สึกว่าเราอะแบบถึงแม้ว่าจะ 30 กว่าแล้ว <laughs> แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเรา 30 กว่าอะเรารู้สึกเหมือนเราอยากเที่ยวยังอยากทำงานยังอยากเฮฮากับเพื่อน เหมือนจริงๆเราเพิ่งจะได้เริ่มใช้ชีวิตจริง ๆ ก็คือตอนอายุขนาดเนี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆก็ทำงานทำงานทำงานอย่างเดียวเลยอะรู้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเลยค่ะ ตอนนี้ฝากไปก็เยอะอยู่ค่ะซึ่งแบบจริงๆก็เดี๋ยวต้องมา plan เรื่องเดี๋ยวต้องไปหาซินแสก็ <laughs> plan ฤกษ์อะไรอย่างงี้ก่อนด้วยค่ะฤกษ์ที่จะแบบมีคลอดเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้ก็ต้องวางแผนว่าจะมีแบบ เริ่มเมื่อไหร่
แต่ใจเราจะเป็น
นู่น2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อีก 2-3 ปีเลยเหรอ
<laughs> ที่เชื่อเนี่ยคือเพราะว่าแบบฟังพี่ๆเขาเล่ากันเขาแบบว่าอย่าให้ลูกแบบ ขัดกับพ่อแม่แค่นั้นก็พอ จริง ๆเขาก็บอกว่าแบบก็มีได้ตลอดแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแบบ เหมือนจะมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันดวงเราเริ่มขึ้นแล้วว่าแบบ จะมีแล้วแต่อยู่ที่ตัวเราแหละว่าเราจะแบบปิดกั้นประตูยังไงเขาก็บอกว่าเหมือนพี่หมากอะ
แต่ดวงมาแล้วนะ
<laughs> เกิดปีม้าใช่ไหมคะคิมเกิดปีแพะ จริงๆลูกควรจะเกิดปีระหว่างปีม้า จะดีมากเลยแต่จริงๆซินแสบอกว่าให้มีแฝดเลยจะได้เป็น3ม้าในบ้านเขาบอกว่ารวยถ้ามี3ม้าคือไม่พอก่อนไม่ค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจมากๆเลยคนที่อยากมีแฝดแล้วมันเหนื่อยยังไงแล้วเข้าใจเลยว่าอยากท้องทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราอยากมีทีละคน
แล้วหมากว่าไงบ้างถ้าเกิดจะมีแฝดหรือยังไงเขาเห็นยังไง
ไม่เลยเขาก็ไม่เอาเหมือนกันเรื่องงานเหมือนกันค่ะ เรื่องงานเหมือนกัน เพราะว่าย่าเนี่ยเอาจริงๆย่าคือได้ไปแค่วัดเดียวเพราะนางมาตามมาวันที่2ใช่ค่ะ คือเขาตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมากๆเลยว่าจะแบบมาขออะไรอะไรอย่างเงี้ยคิมเป็นคนพาพี่หมากเข้าสู่วงการนี้เองคิมเอง <laughs> ชอบแล้วก็ชอบดูดวงไม่รู้เหมือนกันใช่ค่ะ จริงๆก็แบบก็อยากฟังอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ซีเรียสนะคิมเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าใครทักมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ซีเรียสค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนหมอ
แล้วก็ทำบุญของเราเรื่อยๆ ก็ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ ถ้าทักอะไรที่เราแบบเกินเอื้อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทำไม่นะตอนนี้เขาก็แบบ
เต็มที่
มูตามแล้วเขาก็ตามใจแบบ มูเผื่อด้วย <laughs> ทำให้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย